เสียงบีทยังคงบรรเลงในบรรยากาศที่วังเวง เด็กหญิงคนหนึ่งผู้เคยใฝ่ฝันว่าอยากจะทำเพลงอุปสรรคร้อยพันมันปิดกั้นจนต้องตามเกมและนี่ก็คือเรื่องราวที่อยากจะเล่าพัน rap ของฉันเอง เป็นเด็กบ้านนอกชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว คิดอะไรเล่นอะไรทำอยู่คนเดียว ไม่มีใครถูกทำร้ายเจ็บอยู่คนเดียว เจอปัญหาไม่เป็นไรเก็บเอาไว้อยู่คนเดียว กลายเป็นตัวประหลาดเพราะกิริยาที่ฉันชอบทำเป็นคนคิดต่างที่เพื่อนๆเขาไม่ชอบกันทุกอย่างจึงอึดอัดเมื่อความเกลียดชังมันครอบงำสังคมไม่เคยเข้าใจแล้วทำไมฉันต้องชอบมัน เริ่มหันหลังให้สิ่งที่เชื่อสิ่งที่คลั่งไคล้จากเคยอยู่กับมันทุกวันเพราะความหวังที่ตั้งไว้ แต่ความเป็นจริงนั้นจังโหดและมันช่างร้ายเหลือเพียงคำถามโง่ๆสมยาจูโน่รู้จักมันบ้างไหมที่ผ่านมาฉันใช้รามเพื่อประหัตดังพายุซัดคู่ต่อสู้ให้กระอัก ไร้ความจรรโลงถูกตัดสินเป็นประจักษ์หลงภูมิใจในคำชมแต่ทั้งหมดผิดถนัด ฉันสบถในเพลงแรกที่แต่งขึ้น ตัวตนของฉันมันเริ่มแยกมันถูกแบ่งครึ่งวาจาเกเรและเกลียวกราดทำให้แกร่งขึ้นแต่นั่นไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันทั้งหมดถูกแบ่งครึ่ง